แจ้โบน้องอัน ของคุณอันนั้นมายังวิสานะ
เนี่ยพี่สาเนี่ย
เอางั้น
เดี๋ยวก่อนนะ
เยอะเยอะ
เนี่ย เอาคำขาวให้เขาก่อน เอาคำขาวให้เขา
พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็เลยมาถ่ายวิดีโอ
นี่ก็ได้นี่ดูนี่
ที่เริ่มจากข้างหน้าดิให้เขาเดินข้างหลังสบายๆ
เรียนเชิญลงทะเบียนได้บริเวณด้านหน้าทางเข้าได้เลยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ ยังไม่มีกล่องตักบาตรนะคะหรือว่าอยากจะร่วมบุญ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะสามารถเดินตรงไปบริเวณหอฉันได้เลยนะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้ทางเจ้าหน้าที่เพื่อ ขอร่วมบุญเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และสำหรับเช้านี้ค่ะเรามีเมนูแสนอร่อยนะคะสุดพิเศษเป็นข้าวต้มหมูร้อนๆนะคะใส่เห็ดหอมท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานมื้อเช้านะคะเรียนเชิญทุกท่านอิ่มอร่อยกันก่อนได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ได้ข่าวนะคะว่าหลายๆท่านบางท่านก็เดินทางมาจากกรุงเทพบางท่านก็เดินทางมาจากปทุมธานีเดินทางมาจากหลากหลายสถานที่ทุกแห่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ทุกท่านคะ อานิสงส์ที่เกิดจากการถวายทานที่ถูกทักขิไณยบุคคลนั้นมีคุณอเนกอนันต์ ไม่อาจจะนับจะประมาณได้ อำนาจของบุญกุศลทั้งหลาย ที่บำเพ็ญไว้ดีแล้ว หากทำด้วยความศรัทธา ความเพียร วัตถุประณีต ทำด้วยน้ำพักน้ำแรง ทำด้วยวัตถุบริสุทธิ์ ทำด้วยความเคารพในธรรม ความเคารพในพระรัตนตรัย ให้ด้วยมือตนเอง ให้ด้วยสิ่งของอันสมควร และให้ด้วยจิตอันเลื่อมใส ประกอบด้วยปัญญา รู้อานิสง ของบุญเมื่อบำเพ็ญทานแล้วจะมีจิตปีติยินดี บุญจะคอยฝากตามส่งผล ให้ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีความสบายกาย สบายใจณเมื่อฝึกสมาธิ
เรานะคะอยากจะอบอุ่นยิ่งกว่าเดิมนะคะเราต้องนึกถึงบุญที่เราได้ถวาย สังฆทานนะคะที่เราได้สร้างวัด สร้างหลังคาสร้าง เดี๋ยว
อยู่กันอย่างประพฤติปฏิบัติกันอย่างเต็มที่นะคะน้ำไหลไฟสว่าง
ประธานใกล้มาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาอีกด้วยนะคะท่านก็จะไม่สามารถเดินทางไปกิจนิมนต์อะไรได้สะดวกมากนักเนื่องจากจะต้องจำพรรษาที่นี่เป็นหลักนั่นเองดังนั้นต้องอาศัยพวกเรานะคะเรี่ยวแรงจากชาวพุทธทุกท่านเลยค่ะได้ลงขันอธิษฐานจิตรอเพื่อทอดผ้าป่ากันต่อไปหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมในช่วงเช้าพิธีกรรมตักบาตรนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้อิ่มเอมบุญใหญ่กันเลยนะคะเพราะว่าเราได้ใส่บาตรพระภิกษุนะคะจำนวนถึง
69 รู
69 รูปนะคะซึ่งท่านก็เพิ่งบวชมาใหม่ๆไม่นานนี้เองนะคะซึ่งกิจกรรมเนี่ยท่านได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงเลยนะคะจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามนะคะท่านเป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชาสามเณรให้นะคะแล้วก็ยังมีพิธีอุปสมบทนะคะถึง3วัดซึ่งเหล่าศาสนทายาทก็แยกกันไป3วัดนะคะทั้งวัดระฆังนะคะวัดอรุณแล้วก็วัดโมลีซึ่งเป็น3วัดดังใจกลางกรุงเทพนะคะดังนั้นทั้งพระภิกษุทั้งจำนวน69รูปนะคะท่านก็
ปนะคะ
มีบุญมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราได้เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะในกิจกรรมงานบุญวันนี้ซึ่งอัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญ ศาสนาทายาทเฉลิมพระเกียรติครั้งที่1อีกด้วยนะคะก็เป็นกิจกรรมงานบุญที่ถือว่าจัดใหญ่มากๆเลยนะคะตั้งแต่มีวิกฤตการณ์โควิดนะคะแล้วก็เริ่มคลี่คลายลงก็ด้วยบุญของพวกเราหมู่คณะเราทุกๆคนเลยนั่นเองค่ะที่ช่วยกัน
ถือเป็นการตักบาตรครั้งแรกหลังจากที่โควิดซาไป
ใช่ ใช่ค่ะแม่นะคะจากเหล่า
แต่รอบ
เทพยดาทุกชั้นฟ้านะคะที่ช่วยมาบดบังนะคะดังนั้นตอนนี้เมฆเป็นใจแล้วเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เข้าสู่พื้นที่ได้เลยนะคะท่านที่เป็นเจ้าของกล่องบุญตักบาตรประจำตระกูลนะคะนั่งประจำพื้นที่ได้เลย
ค่ะเรียนเชิญประจำพื้นที่นั่งในโอกาสนี้
เขามาลองใจแล้วเขาก็ไป
อ๋อแต่ไม่เป็นไรค่ะแม้ว่าแสงแดดจะอบ วันนี้พวกเราได้มาพบหน้ากันนะคะในรอบหลาย นะคะไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนแล้วเราก็จะอบอุ่นหัวใจกันอย่างยิ่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะท่านประธานพิธีนะคะก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านนะคะประจำพื้นที่นั่งและเรียนเชิญท่านประธานนำกล่าวทุกท่านเลยนะคะประจำยังอาสนะได้เลยในโอกาสนี้นะคะ
เดี๋ยวเขาติดเกณฑ์เองนั่นไง โบเรามันไม่สวย
ซึ่งท่านประธานนำกล่าวของเราในวันนี้นะคะท่านประธานบุญพิธีของเรามีทั้งหมดนะคะ 8 ท่านด้วยกันนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านประธานบุญพิธีทั้ง8ท่านนะคะประจำพื้นที่นั่งด้านบนอาสนะได้เลยนะคะ
8 ท่านด้วยกัน
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานนะคะ คุณธนัญชัยพุทธพันธานะคะคุณเจริญสุขด้วงล้อมจันทร์นะคะคุณมิถิลาโชดรีคุณอุรารัตน์ชัยรังสี และคุณประชาเทพานิชนะคะได้เรียนเชิญนั่งประจำบนอาสนะในโอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญ
มาให้คุณก้าวมา
ท่าลาดตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ คือการไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน 69 ชีวิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และการรับฟังปัญหาและข้อเรียกร้องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ ทำให้กระผมและคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ได้มองเห็นปัญหาทุกข์ยากของพี่น้องคนไทยและเกิดกำลังใจที่จะต้องสานต่อภารกิจเราตั้งใจจัดขึ้นเพื่อหวังที่จะสร้างศาสนทายาทเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งว่าแม้เมื่อปิดโครงการ
ถวายคณะละ5ท่านก่อนนะคะโดยในคณะแรกนะคะจะขอ เรียนเชิญนะคะนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ระยานนท์นะคะท่านประธานคณะดำเนินงานนะคะและขอเรียนเชิญคุณธนัญชัยพุทธพันธานะคะเลขาธิการคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ คุณเจริญสุขด้วงล้อมจันทร์นะคะบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดพระพุทธศาสนาไปทั้งประเทศและทั่วโลกเพื่อให้ชาวพุทธได้พบกับแสงสว่างส่องตาไปยังจิตใจให้ได้สว่างไสวไปด้วยแสงธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่งที่จะมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากถึง69รูปซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้ก็ได้ตัดสินใจได้สละชีวิตทางโลกได้มุ่งหน้าสู่ทางธรรม เพื่อมุ่งหน้าเพื่อขยายพระพุทธศาสนาได้ฝึกฝนอบรมตนเองเป็นพระแท้ เป็นที่โลกต้องการ ให้ชื่อเสียงเลื่
รื่องลือทั้งไตรภพ มารสยบภพชัยในวิถี เส้นทางธรรมตามองค์ปราดบดี ชั่วชีวีชนะปราบกำราบมาร อันพรใดไหนเลิศในไตรภพ จงประสบพรเอกเสกสุขสาร ขอจง
ดูดิเขามาต้อนรับแขกนะหมาตัวเนี้ยดูดิ เอา โอ้ย โอ้ยสั่งเสียกันขนาดนั้นเลย โอ๊ยตายละ
เกิดเป็นคนนะลูก
โอ้ยตายละ
ไปคันนี้ดีกว่าไปหนูไปเราไปคันนี้ดีกว่า
หมดละมั้ง
นู่นยังอยู่